สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ก็ FC นะคะ จากชุมพรนะ เดินทางมาไหว้นะ FC นะ ได้ยินเสียงอะไรเจี้ยวแจ้วมาแล้ว ปุ๊ จักเสียงอีหยังแจ้วแจ้วแล้วมากับย่า
เอ้า ย่าไปตามป้าแตนพอได้มินน้อยบ่มา
<laughs> สงสัยพูดได้ยินแต่เสียง อีจังใดเนาะ บาดนี้เนาะ ไปเรียกป้านะคะ แต่ได้คนนี้มานะคะ เบิง เดี๋ยว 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 ได้เสียงมาก่อนนะ FC นะคะ ฮันดี <laughs> คนไม่รู้คุยอะไรกับย่านะ FC นะ ได้ยินแต่เสียงนะคะ อันนี้บอป้าแตนนั่น ฮะ อันนี้บอป้าแตนนั่น <laughs> อุ้ยเขิน อุ้ยเขิน เขิน มาเร็ว มาเร็ว ทำท่าเขินแหม ไม่ได้เจอกันวันเดียว เขินใหญ่เลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> ปุ๊เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เอ้า เออ เออ ยาชิมาเร็วๆ
ไปแล้ว
เขินอะไรเหรอคะ <laughs> เขินอะไรเหรอคะ ว้าย สไตล์เนาะ
สไตล์หนู
เอ้า นอนตื่นแล้วเหรอคะ
อย่าทำแบบนั้น
ฮะ มินน้อยตื่นแล้วเหรอคะ นี่เด้ปุ๊คู่นั่นกับสีชมพูนี่
โอ้ คนละค่ะ
เออ มันก็ไปใส่บักอัน เออ ดูทางขับเนาะ
คือว่าคนนอนหลับเบิ่งทีวี
บ่ ของใครคะ
ของแอดมินเอง
ของแอดมินเอง โอ้ ใครซื้อให้สวยจังเลย
ใครซื้อให้เมื่อคืน
ไม่ หนูไม่กิน
ฮะ
หนูไม่กิน
โอ้ย ไม่กินก็มดกัดแหละลูก อม กินให้มันหมดเลย โอ้ย เดี๋ยวมดจะเจาะ ใครซื้อให้คะ อุ้ย ลูกโป่งสีสวยจังเลย สีสวยจังเลย
ดึงดึง
เอ้า <laughs> อ่ะ เด้งดึง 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 เออ เด้งดึง เด้งดึง อ้าว
อะไรเด้อเลย
อะไร
ทุกวันนะคะ อะไรเด้อ
อะไรเด้อเลย
อะไรเด้อ
เอ๊ะ เอ๊ะ เล่นอะไรเด้อเลย ดึงดึงดึง <laughs> ไปไหนมา ฮะ มินน้อยไปไหนมา อยู่กับป้าแตนบ่ ฮะ อยู่กับป้าแตนบ่ พูดอะ
กินอันนี้แล้ว
เอามินน้อยหายไปไหนแล้ว <coughs> มินน้อยหายไปไหนนะ มินน้อยไปไหนนะ ใครมาแล้วพุ่น ใครมาแล้วนู่น
อันเขาจะโทรบอกว่าได้ยินบ่
อ้าวป้าแตนตกใจเห็นอะไรอยู่ใต้โต๊ะ
เราก็นึกว่าใครอยู่ใต้โต๊ะ
<laughs> เพิ่นจักลี่ <laughs> เอายิง
เกิดมาเหลือแต่ตอนแบบไอ้อื้อ
นี่บานี่กินเบิร์ดนี่
ถ้ากินแกงน้ำใหม่ไปเลย
เออ
เหลือแต่อื้
เอา
อย่าชี้อ่ะมึงเดี๋ยวเขาจะลงคลิปให้เบิ่ง
<laughs>
เจ้าไหนเบิ่งโลด
ผู้ใดกินสุดท้ายกับผู้นั้นแล้วกินเบิร์ดเลย
เฮ้ยเด็กคือมีเยอะนี่นะ
<laughs> เอา
เออ ให้ระบายหน่อยก่อน
เออ เออ ได้มองเล่นแล้ว
เพิ่นก็คือละเลยนี่
จัก
นอนตื่นอิ่มหรอบ่
เออ สิแม่นนอนอิ่มตัว ย่างมาเพิ่นเพิ่งลักลี่อยู่ทางหลังผู้
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่า
เออ เออ เอาหัว
อยู่กับป้าแตน
อืม
เอ้ย
อารมณ์ดี
ไหว้เสร็จแล้วบ่มันไหว้เสร็จแล้วบ่
อันนี้คืออะไร
ดูสิยับ
ยัง
โอ้ย ตายแล้วเข็มฉีดยาว่ะซาน
มันคือ
นี่คือ
มันคืออะไรคะ
คุณหมอน้อย
มันคือฉีดน้ำนะคะ
<laughs> นึกว่าฉีดยา โอ้โห
ฉีดน้ำ
รุ่นนี้คนไข้ตายแล้ว
ฉีดยา
ฉีดปุ๊เมื่อเช้านี่ปุ๊ร้องลั่นเลย
<laughs> บอก
เออ
<laughs>
ตั้งตัว
โอ้ย คุณหมอรุ่นนี้ฉีดคนไข้นี่คนไข้ตายเลย
อ้าว
เสร็จเลย
ใช้ความดังเลยว่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ฉีดเลยคนไข้เสร็จแล้ว <laughs> โอ้ย เข็มฉีดยาฮะ
ขอโทษครับ
<laughs>
ฮะ
เอา พูนพูน
แล้วเขาก็ตื่น อ้าว
พูน มองอยู่เพิ่น
แล้วแล้วเหรอวะแล้วแล้ว
มินน้อย มินน้อย โอ้อันนี้อะไร เบิ้งนอนเต็มกระเจ็บหัวเลยหรอ
มันคือของแม่
ก็เราไปบอกไปทางพ้นนะ
มันคือของเล่น โอ้ มันคือตัวอะไรเนาะ
มีน้อยแม่เปรี้ยวหายยัง
ไม่
ทำไมไม่
ไม่
แม่เปรี้ยวหนูนุ่น
หาย แม่เปรี้ยวอยู่นู่น
แม่เปรี้ยวทำอะไร
ไม่เปรี้ยว
แม่เปรี้ยวเป็นอะไรนะลูก
ไม่เปรี้ยวไม่บาย
แม่เปรี้ยวไม่บาย
พาไปหาหมอหรือยัง
แม่เปรี้ยวไม่บายไปฉีดยาเลยค่ะ
อ้าว พาแม่เปรี้ยวไปหาหมอเลย
เอาเข็มรุ่นนี้แม่เปรี้ยวหายแน่นอนเลย
แม่อยากกินมันหาหมอมันแบบนี้
เมื่อไหร่แม่เปรี้ยวจะหายนะไม่บายไม่บายนะ
หืม <laughs> แม่เปรี้ยวไม่บาย ต้องเจอเข็มฉีดยาฮะ
แล้วพี่เอาโทรศัพท์ไปเลย
ปิ
ฟังโทรศัพท์ไปนี่
ว
อันของเอแต่อยู่ในตัว
ต้องเจอเข็มฉีดยามินน้อย
ดีดี
ต้องเจอเข็มฉีดยาแล้ว แม่เปรี้ยว
อย่า ไม่เอาลูกไม่เอา
เบิ้งผ้าห่มเพิ่นนั่น
ไปดูลุงมืดทำอะไรน่ะนะ ลุงมืดทำอะไรน่ะไปมาหาลุงมืดไปเลย
รดน้ำต้นไม้
มันแดดร้อน
เด็กโดนไม่ไป
เดี๋ยวไม่สบายเหมือนแม่เปรี้ยว เอา
ไม่มาเห็นแม่เปรี้ยวเลย
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวไม่บาย
แม่เปรี้ยวไม่บายไม่เห็นแม่เปรี้ยวเลย
ไม่เห็นแม่เปรี้ยวเลย
บอกเก่งขึ้นมาแม่ตายแล้ว
มันตายแล้ว
โอ้ยบอกเป็นขึ้นน้ำมือน้ำเว้นเลย
มันตายแล้ว
มินไม่สบายหรือเปล่า
ฉีดยา มินน้อยไม่สบายแล้ว ต้องฉีดยาแล้ว
เมื่อจะถึงหรอ
มาหอมเข็มรุ่นนี่โอ้ย
ย่านเข็มด้วย อ้า เจี๊ยบ
เซตคนไข้เจอเข็มรุ่นนี่โอ้ เจอเข็มใหญ่ครับไปแล
ดับแดดจบ้
ว เจอเข็มใหญ่มินน้อยแล้ว อัน
มันก็ดื้อแท้มึง
<laughs> จักเพิ่นหาไว้ยังบุก็คืออารมณ์ดีแท้ เออ คนอะไร
หัว
อุ้ย <laughs> เสียงหัวนี่ไหม บรรยากาศช่วงบ่ายนะคะ FC บ่าย
วันนี้มันทำอะไร
ค่ำๆนะคะ แดดนะคะ แดดมาแล้วนะคะ มินน้อยนะคะ มาถึงก็
มันหัวปวดหัวปวด
อารมณ์ดีเลย ระวังกันหัว
ไปไหมไปไหม
ไป
ไปใส่รองเท้าก่อน
ใส่รองเท้า
เอาไปด้วยนะ
โอ้ยผ้าห่มนี่เนาะ
เอาผมไปด้วยนะ
นี่รองเท้าวัยรุ่นพี่น้อง
เอาลูกมันไปด้วยดูลม
ได้แล้วบอก
ไปไหนคะ
เอาลูกมันไปด้วย
เอาอะไรไปด้วย อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าวบาทที่นี่อ้าว
ไม่ยั้งมาเนี่ย
อ้าว
ยากับฝุ่น จอด มันเปื้อนนี่ฝุ่นที่เรา ไปแล้วนะ
เอ้ยหอมจังเลย หอมจังเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
หอมที่ไหนล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ